นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำคอมพิวเตอร์ให้ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ แล้วก็ เพิ่ม FPS ให้กับเกมที่เล่นนะครับ แล้วคอมก็ยังลื่นขึ้นอีกด้วยนะฮะ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ให้เราทำการเข้าไปที่ Control Panel นะครับ พิมพ์มาเลย Panel ปึ๊บนะครับ จากนั้นกดที่ Power Option นะครับ กดมาที่ High Performance นะครับ กด Change Plan Setting นะครับ จากนั้นกด Change Advanced Power Setting นะครับปึ๊บ จากนั้นให้เรามาที่ Process Power Management นะครับ จากนั้นให้เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ปรับให้มันเป็น 100 นะครับ ถ้าสำหรับใครที่มันไม่เป็น 100 ก็ปรับให้มันเป็น 100 ครับ จากนั้นกด apply แล้วกดโอเคมานะครับ เสร็จแล้วก็ออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราทำการ เข้าไปที่ นะครับ This PC นะครับ หรือ My Computer ของเรานะครับ จากนั้นกด Property นะฮะ เลือกที่ Advanced System Setting นะครับ แล้วก็เลือกมาที่ Advanced นะฮะ กด Setting ทีหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ให้เราปรับ เป็น Custom นะฮะ แล้วก็เลือกติ๊ก ตามที่เราชอบนะครับ ไม่ใช่เลือกติ๊กตามที่เราชอบ เอาออกนะครับ แล้วก็เหลือไว้ที่เรา อาจจะใช้หรือที่เราชอบอยู่นะครับ อย่างเช่นผมอยากให้ ฟอนต์มันยังสวยอยู่นะครับ ก็ติ๊กเอาไว้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นการ ปรับแอนิเมชันต่างๆของคอมพิวเตอร์ให้มันลดลงนะครับ เพื่อลดการทำงานของ ส่วนต่างๆของคอมพิวเตอร์ให้มันทำงานน้อยลงนะครับ ก็ติ๊กออกไป นะครับ จากนั้นกดโอเค แล้วกด โอเคออกไปครับปึ๊บ จากนั้นนะครับให้เรามาที่ Service นะครับ พิมพ์ไป Service ปั๊บ พอเรามาถึงหน้า Service นะครับ ก็ให้เราเลือก Name นะครับ กด 2 ทีนะ ให้ตัว W มันอยู่ข้างบนนะครับ จากนั้นเลือกมาอ่าน Windows Search นะฮะ นี่ ให้เราทำการคลิกขวา Property มันมานะครับ จากปกติแล้วมันจะเป็น Automatic อันนี้นะ ให้เราปรับมาเป็น Disable นะครับ จากนั้นกด Apply โอเค ต่อไปก็เป็นการปรับกราฟิกตรงนี้นะครับ ให้เราถ้าสำหรับใครที่ใช้ NVIDIA นะ ให้คลิกขวาแล้วก็กด NVIDIA Control Panel มานะครับ โอเค มันก็จะโหลดแป๊บนึง ปุ๊บ เราได้มานะครับ ให้เรามาที่หน้า Adjust Image Setting with Preview นะครับ เลือกมาที่ Use My Performance นะครับ เลื่อนจาก Quickly นะครับ ไม่ใช่ Quickly นะครับ Quality นะครับ ให้มาอยู่ที่ Performance สุดฝั่งนี้เลยนะครับ โอเค จากนั้นก็กดออกไป แล้วก็ให้เรามาที่ Start นะครับ จากนั้นกด Disk Cleanup นะครับ ปั๊บครับ ให้เลือก Clean Drive C นะฮะ กดโอเค จากนั้นมันก็จะ search พวกไฟล์ขยะนะครับต่างๆมานะครับ ก็รอมันสักครู่หนึ่ง รอ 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 โอเค พอมันได้แล้วนะครับ อย่างนี้ปุ๊บเราก็ติ๊กทุกอันเลย ติ๊กให้มันหมดทุกอันตรงฝั่งนี้ จากนั้นกด clean up file นะครับ ก็จะเลือกกดโอเคนะครับ ก็รอโหลดอีกทีนึงโอเคครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ให้เราทำการก็กดโอเคนะครับ มันก็จะถามว่าจะลบไฟล์พวกนี้ทิ้งไปเลยไหม แล้วก็บอกว่าลบไปเลย ปุ๊บ โหลดอีกหนึ่งรอบ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นให้เรามาที่แท็บ Start นะครับ ให้เราคลิกขวา Task Manager นะครับ หรือไม่บางคนก็กด Control Alternate ESC ก็ได้นะครับ ปึ๊บ มาถึงให้เรามาที่หัวข้อ Startup นะครับ Startup นะครับ มันจะเป็นการปิดโปรแกรมนะครับ ที่จะเปิดใช้งานต่อเมื่อเราเปิดคอมนะครับ คือเมื่อเราเปิดคอมปุ๊บ โปรแกรมพวกนี้ก็จะทำงานขึ้นมาด้วยนะครับ ให้เราทำการ disable โปรแกรมที่เราคิดว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ เวลาเราเปิดคอมมานะครับ อะไรที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ปิดไปนะครับ มันก็จะทำให้เราเปิดคอมขึ้นมาเร็วขึ้น แล้วคอมเราก็จะไม่ทำงานหนักนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดโปรแกรมที่มันไม่ค่อยได้ใช้ปุ๊บ จากนั้นกดออกนะครับ คลิกขวา disable นะครับ disable จากนั้นกดออกครับ ปึ๊บ แล้วก็ เราเข้ามาที่ Start นะครับ พิมพ์ไปว่า System Configuration นะครับ อันนี้เลย ปึ๊บ โอเค ก็จะได้หน้าตากรอบสี่เหลี่ยมๆมานะครับ ให้เราเลือกมาที่ Startup ไม่ใช่ ให้เราเลือกมาที่ Service กด Hide Microsoft Service ครับ จากนั้นก็เลือกติ๊กโปรแกรมที่คิดว่า เรายังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ หรือว่า ติ๊ก โปรแกรม ติ๊กออกนะครับ ที่มันไม่ค่อยได้ใช้ในอย่างผมที่มิว11หรืออะไรต่างๆเนี่ยครับ ที่มัน ไม่ค่อยได้จำเป็นต่อการ ใช้ อะไรเท่าไหร่นะครับ ถึงเวลาจะใช้ก็เปิดขึ้นมาเอาเองนะครับ ติ๊กออกนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเสร็จแล้วติ๊กเสร็จแล้วเราก็กด apply ครับ จากนั้นมาที่ boot นะครับ boot นะฮะปรับ time out ตรงนี้ฮะให้เป็น 10 แล้วก็กด advanced option นะครับ ติ๊กมาที่ number of processor นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติ๊ก แล้วก็กดเลือกออกมานะครับ ให้เราเลือกเป็นจำนวนสูงสุดที่มันมีเลยนะครับ จากนั้นกดโอเค แล้วก็กดโอเคอีกรอบหนึ่ง นะแล้วก็กด apply แล้วก็กดออกเลยครับ จากนั้นมันจะให้เรารีคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับ แต่ผมจะไม่รีตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรมันนะฮะ โอเค สำหรับใครที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็รีคอมพิวเตอร์สักหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ถ้า ใครมีปัญหาหรือได้ผลอะไรยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ถ้าชอบก็ ฝากกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ หมดแล้วนะฮะ สวัสดีครับ